เดี๋ยวนะ ถ้าชุดจะเป็น
เดี๋ยวนะ
มาสิ
เอ้าไม่ชาร์จวะพี่
ชุดน่ารักมากเลย
เฮ้ยเรานาฬิกา
สวัสดีครับ
กุ้งไม่อ่านหนังสือพิมพ์นานแล้วขอยืมอ่านหน่อยครับผมเดี๋ยว
อ่าได้ครับจริงๆเขาห้ามนำ
โอ้
เดี๋ยว หน้าก็เบี้ยวบอลเอาเหรอ
เหนื่อยไหมพี่กุ้ง
มาก
ชุดน่ารักจัง
ไม่ได้เป็นนี่นี่เอาเขาไม่รู้เสือเขาไม่ให้เข้ามานะเพราะเป็นสื่อ
เชื่อน่ารัก
ก็เอารองเท้ามาให้
ของแม็ก
เจ้าแม็กรองเท้าบูท
อยากได้ เพิ่งมาเห็นพ็อปอะผมอยากได้ผ้าพันคอที่มันดูหนาว
เราก็หนาวแล้ว
ไม่มันผ้าพันคอ เพราะบรรยากาศบรรยากาศ
ร้อนนะ
เกินไปฟิว
พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่
ผมหล่อไหมพี่กุ้งผมหล่อไหม
หล่อไม่รู้แต่ว่าหล่อมาก
ของผมครับ
เสื้อนะเสื้อเสื้อ
หอบ หอบลงยังอะ
หอมค่ะ
อ่า ไป
ยืนดูก้อนแบบ จะอยู่นี่ผมรักที่นี่
นึกเนื้ออยู่วะผมนึกเนื้ออยู่ตอนนี้แต่งมุกอยู่
เธอเคยคิดไหมว่าชีวิตใช่ไหมตอนแรกของคนคนหนึ่งเกิดมาเพื่ออะไร
ไม่
ฉันขอ
ค่ะ
ฉันเคยสงสัยจนชีวิตฉันได้
พี่ฮุก
วันนี้ไม่เครียดใช่ไหมคะไม่เครียดค่ะ
นี่เป็นไงพี่กุ้งผลพวงจากพี่กุ้ง
จ้า
อีกสองเดือน
แขนคุณใหญ่ขึ้นเยอะมากเลย
พี่กุ้งแบบนั่งชั่งใจอยู่มาไม่มามาไม่มามาไม่มานั่งนะ
ต้องมาแล้ว
มาก็ได้วะ แต่แต่พี่แย่พรุ่งนี้พี่ไม่รู้จะไหวไหมอะพรุ่งนี้พี่ซ้อมแต่เช้ามืดเลยแล้วก็กว่าจะโชว์เสร็จกลางคืน
อ๋อเจแปน
โชว์ตัวเองอ่ะใช่ซึ่งมันจริงวันนี้ควรจะออมแรงใช่ไหม
แล้ววันนี้มีใครไปกับพี่กุ้งบ้างครับ เพื่อนๆสามคนมีใครไปบ้าง
เพื่อนเพื่อนสามคนใครจะออกไป
ไม่ใช่ครับที่ออกไปแล้วครับ
อ๋อบอกไม่ได้เขาไม่ให้พูดถึงคนข้างนอก
นั่นไง
พี่รักษาก่อน ต้องมีสิต้องมีเพื่อนที่ออกไปแล้วไป ชวนทุกคนแต่ว่าใครไปเนี่ยบอกไม่ได้
ผมว่า โอ้ชัวร์ งานอย่างนี้
เออแต่พี่พลอยเชอร์มานมาแน่นอน
ไอ้ มาที่นี่เหรอ
เดินโอ้
มาทางไหนวะ
ของเราไม่มีพูดถึงเหรอ ของเราเป็นคนไม่เดินนะ เอฟมีค่ะเอฟก็มีเต๋ามี
บ้านเหรอเพิ่งจะออกไป
ก็เต๋า
ปั้นไม่ทันแล้วมั้งนะ
ปั้นไม่ทัน
เออ
แล้วรอนี่ไงรอที่นี้ออกไปก่อนค่อยจัดรอบนึงนะ
ครับจบที่บ้าน
จัดอีกรอบนึงไง
รีบบอกรีบรีบไป firm หุ่นพี่
เดินที่สนามมวย
กูเนี่ย
อะไรอะไร
ไม่ใช่พ่อเรา
เดี๋ยวไปจัดแฟนคนที่สนาม
เดิน
ได้เลยค่ะพี่กุ้ง
เวทีมวยบ้านเอง
เท่นะเดินแบบบนเวทีมวย
ใช่ครับ
แล้วให้ใส่ชุดเป็นนักมวยไหนฟิตป่ะ
แต่เอ็มไม่ได้เดินนะ
โอ้ยหอมดีมากเลยอ่ะ
แต่น้ำหนักมันเท่าเดิมน้ำหนักขึ้นด้วยครับ
ดีแล้วก็โอเค
ไม่รู้มันเป็นกล้ามเนื้อมาแทนครับ
มี
ไม่ต้องทำหน้าตัวเลง
เดี๋ยวพี่ป้องขนของเสร็จเดี๋ยวเรา fitting แป๊บหนึ่ง
เชอะดูต้องเป็นเต้าอย่างนี้ต้องเป็นเต้าอย่างนี้ต้องเป็นเต้าอย่างนี้ครับผม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดเสื้อมาก็รู้
เป็นไงลูก
เป็นไรพี่
อ้วนขึ้นเอาเรื่อง
ไม่
ไหน
เหนื่อยเลยเหรอ
เธอบอกกับฉันหาคิดถึง
คิดว่าเรา
ให้มองดวงดาว ตั้งแต่ดวง
เหมือนพี่ว่าของมา
กับเราหมายถึงว่าคือเรามองไปดวงไหนมันก็ยังคิดถึง
ไม่คิดว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคงจะไม่ไหวแล้วคิดว่าต้องมาว่ะรับรองดีใจถ้ามาไม่รู้ว่าดีใจไหม
ดีใจครับ
เพราะว่า คือแบบ แต่ที่เพิ่งลาไว้ว่าไม่มาแต่ว่ากุ้งก็แบบตัดสินใจ ว่าไม่ได้ละ แม่แม่เร็วแม่ โอ้เหนื่อยมาก
คุณแม่แต่งตัวสวยทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
ได้สิคะนี่ไงอุ้ยรองเท้าสวย
ใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ใช่ถูกต้องแล้วเหมาะมาก
แต่หนูเข่าช้ำเล็กน้อย
เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าท่าเต้นค่ะ ไม่ค่ะเลยหนูเลยใส่วันนี้ก่อน
ดีละ save ไว้เพื่อที่โชว์ขานะ
ค่ะ
มึงค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย แกเต้นถอดเสื้อได้ใช่ไหม อ๋อถอดเสื้อว่าตอนเต้น ไม่ถอดค่ะ ดูไปก็
ของลี่ใช่ไหมก็ของลี่
ดูไปก็ ดูไปก็เอาไปไม่ได้
แบบตอนลงจากเวทีดูดูเหนื่อยมาก
จริง
เหนื่อยไหม ตั้งหลายรอบ
ยืนไม่อยู่อ่ะ
น้องไปรอตอนน้องไปรอตอนเหมือนซ้อมรอบเดียวอ่ะเออแล้วก็เหมือนซ้อมอีกสามรอบปะสามหรือสอง
เล่น
จริงปะ
โว้
ต้องแบบขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนท้าย
ก็มีแดนเซอร์สองคนแล้วสองคนพี่เตยกับพี่ติว
โอ้โห
แรงมากพูดเลย
บ้าเอ้ยเกือบตาย
เหลือเอ็มคนเดียวเหรอเนี่ย
จันเห็นแล้วที่ว่ามันเป็นแท่งแท่ง แท่งๆอ่ะ
เขาไม่พูดยังอีกเดี๋ยวด่าเลย
ฮอทดอกอะฮอทดอกอะมันคืออะไร
ใครอ่ะ ใคร
ชาร์จไว้ต่อ acting ในตอนเย็น วันพรุ่งนี้ถึงเวลาเต็ม
พี่เมย์เมื่อวานเราลืมถุงเท้ากันไว้ใช่ไหม
ต้อง ไม่อย่างนั้น
ห้อง class
เวลาซ้อมเช้าเย็น
ตอน class acting อะเราลืมถุงเท้ากันไว้ใช่ไหมพี่เขาบอกเหม็นมากลูกเหม็นมาก
ได้ ทำเต็มที่ปล่อยสถานที่ซ้อมอย่าไปยอมให้ใจตื่นทำสลาย
พี่เอ็มขอ
มีหลายคนให้กำลังใจมากมาย
เสริมส้น
สู้ตายเพื่อพวกเขา
แต่เขากระเป๋าไปแล้วอะ
เอากระเป๋ามาด้วยพี่ต้องเอาไว้นั่นด้วยเหมือนกัน
พี่เบียร์ขอกระเป๋าพี่เอ็มได้ไหมอยากได้เสริมส้น
พี่ต้องเอาเกงในด้วยเอ้ยเกงขาสั้น
อยากได้เสริมส้นจากกระเป๋า
เป็นแบบ feel อังกฤษอะมัน